ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ เซฟโลกไม่ลืม อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราหน่อยนะครับ อันดับสิบไม่พูดไม่จาหม่งเข้าหน้าคว้าไว้ทันมันไวมากต้องฝากเอาภาพช้ามาให้ดูให้ชัดเจนอีกครั้งด้วยครับ นี่ฮะสีดาทยานมาใช้กระบาลอันมันแผลบแวบเข้าหม่งคงคิดว่าเข้าแน่แต่ก็แพ้ปลายมือนะบุฟครับอันดับเก้าเล่นมุกตอแหลแต่ไม่ยิงวิ่งเลยมาก็ยังไม่ได้นำพาไปหาตะข่ายถูกดักไว้ได้ด้วยตำรวจห้านายได้แก่หมวดโป้งจ่าชี้สิบกลางและนางก้อยฮะดูครับทั้งหลอกทั้งไซไปที่ใต้คานทะยานดั่งซุปเปอร์แมนแทนแทนแทนไปเซฟเลย อันดับแปดไหลผ่านมาหวังค่าระยะประชิดเสือกติดคาซิยาสคาดว่าคงหัวร้อนเป็นแน่ครับดูภาพช้าระยะไม่เกินสี่หลาฆ่าไม่ตายรอดด้วยปลายเล็บคนยิงเจ็บใจเซฟได้ไงถุงมือตีบวกเท่าไหร่กันวะ อันดับเจ็ดเปิดจากปากเกร็ดเสด็จมาเมืองทองส่องเต็มกระบาลทะยานรับได้ซ้ำให้ตายแม่งก็เช็ดคานให้อุทานเช็ดแค่มึงมันควรไปอาบน้ำนะโคตรเหนียวดูภาพช้าที่ไม่น่าเชื่อครับเมื่อมงแรงทะแยงมุมก็พุ่งมาปัดซัดอีกดอกก็บอกสบายสบายอีกดอกก็ได้ถ้าไม่เกรงใจกันนะนะ อันดับที่หกอยู่ซ้ายจ่ายอย่างโค้งลงกระบาลทะยานมาปัดรีบอัดซ้ำก็ทำไม่สำเร็จดูเด็กแกผีเข้าครับดูครับเซฟมหัศจรรย์มันไม่น่าจะรับได้กลายเป็นสองโคตรเซฟนี่พิเศษตัวไหนมาครับเนี่ย อันดับห้ามาไวเหมือนมอไซค์แว้นแล่นด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้ามาเปิดตะเลิดมงงงกันทั้งสนามแม่งข้ามมาปัดได้เฉยเลยดูครับมงแบบนี้ยังไงก็เบียดเสาแกรีบเข้าไปเจรจาบอกคุณตะข่ายไม่ว่างขอเชิญออกอีกทางนะครับ อันดับสี่มาถึงมึงชิปแบบนี้เห็นทีคงมือไม่ไหวเลยใช้หัวปัดแน่ไอสัตว์มีเด้งคานทะยานมงซ้ำก็ทำไม่ได้แล้วคำว่าควายก็เรียงรายเข้ามาฮะโอ้โหดูครับเซฟด้วยหัวยังเหลืออีกตัวคอยซัดแกยังปัดออกมาได้นี่นายแดกกาวเป็นอาหารเช้าหรือเอามาดมก่อนแข่งวะเนี่ย อันดับสามหลุดเดี่ยวมาถ้ายิงเข้าเราเป็นแชมป์แน่แต่แกได้แค่ฝันเพราะดันยิงไปติดขาพาใจเสียเมียบ่นเป็นเดือนเลยครับนี่ครับจากอาเย็นเป็นอาร้อนย้อนสอนมาคนเดียวเตรียมเลี้ยวไปยิงดันวิ่งเจอด่านผ่านไม่ได้สุดท้ายก็ได้แค่รองแชมป์ไปอันดับที่สองรับแบบอื่นมันธรรมดาแต่ถ้าเอาฮือฮาไม่ต้องเล่นท่านี้ฮะแม่งป่องบ้องแตกดูครับจะรับแบบธรรมดาแต่ว่าโลกมันไม่จำต้องทำแบบนี้พี่เอาไปเลยครับห้ากระโปก อันดับหนึ่งมาถึงมงชงส่งไปให้ใกล้จะข้ามเส้นเล่นเอามือดักตักออกมาอย่างน่ามหัศจรรย์ตบมือกันเกลียวกราวเลยครับ ดูครับสะบัดหัวแกกลัวจะเข้ารีบเอามือมาปัดสกัดหน้าเส้นเห็นแล้วเยี่ยวเล็ดดูเสร็จนี่ปรบมือให้เลย และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ
With the distance now, I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night. And he's watching us all with the eye of the tiger. Whoa, whoa, whoa. Eye of the tiger.